อาจารย์ทิมคะละครเวทีเรื่องนี้นะคะเข้ามา ร่วมในโครงการสานฝันศิลปินรุ่นเยาว์ของ TK Park ได้ไงคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเมื่อเดือนมกราคมเมื่อปีที่แล้ว เราจัดละครโครงการใหญ่ ของสาขาคือละครเรื่องเล่รักรักเล่ลวง แล้วก็
ค่ะ
เคยมาพูดคุยกับคุณเบนแล้วก็จัดเป็นงานเสวนาเชิงวิชาการชื่อจากวรรณกรรมสู่การแสดง ตอนนั้นเนี่ยคือเป็นงานเสวนาเชิงวิชาการจริงๆเป็นแค่เสวนาจัดกันที่ห้องข้างๆเนี่ยครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นปุ๊บเราก็สานคุยเราก็พูดคุยกันต่อมาเรื่อยๆว่าเนี่ยผมก็นำเสนอว่าผมมีโครงการนี้นะมันเป็นโครงการที่วางไว้อยู่แล้วก็คุยกับคุณเบนแล้วก็ติดต่อกันมาเรื่อยๆประสานงานกันมาเรื่อยๆก็มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเปลี่ยนแปลงนี่จนกระทั่งนั่นแหละก็พอดีทราบว่าคุณเบนเนี่ยมีโครงการอันนี้พอดีคือสานฝันศิลปินรุ่นเยาว์
ค่ะ
แล้วก็เข้ากันกับสิ่งที่เราต้องการอยากจะนำเสนอพอดี แล้วก็มองว่า
ครับ
ทาง TK Park เนี่ยก็เปิดโอกาสให้พวกเราได้มาแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์จินตนาการของพวกเราจริงๆก็เลยคิดว่าก็คุยกันแล้วก็ถือเหมือนกับเราก็เลยตกลงใจว่าเราจะร่วมมือกันจัดงานนี้ขึ้นมา
ค่ะอาจารย์ทีมคะกะทิเชื่อว่าทุกท่านนะคะที่อยู่ในที่นี้ต้องก็ได้รับฟังที่มาที่ไปของละครเวทีเรื่องสิงสาราสัตว์ว่าเอ๊ะมาได้ยังไง
ครับ ครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจทำให้อาจารย์ได้เขียนเรื่องนี้ขึ้นมานะคะกะทิ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทิมแล้วก็พี่เบนมากนะคะ
อ่า อ่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนจะไปรับชมละครนะครับท่านผู้ชมต้องตั้งใจชมให้ดีๆนะครับเพราะว่าท้ายละครเรื่องนี้เราจะมีเล่นเกมกันครับ
แจกของรางวัลเพียบค่ะใครออกไปไม่ได้ของรางวัลนะคะพูดกับสตาฟด้านหน้าได้ค่ะว่าพี่เสียดายจริงๆนะคะอย่าลงไม้ลงมือนะคะค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะกะทิเชื่อว่าทุกท่านคงอยากจะดูแล้วนะคะ ขอเชิญทุกท่านรับชมละครเวทีเรื่องสิงสาราสัตว์ได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
มนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่มีชีวิตอยู่ได้ด้วยความรัก ตอนแรกที่ผมได้อ่านข้อความนี้ในหนังสือเรื่องไหนสักเรื่อง ผมก็ตอบตัวเองนะว่าผมไม่เห็นจะเข้าใจเลย ถ้าเรามีชีวิตอยู่ได้ด้วยความรัก นั่นก็หมายความว่า ถ้าเราไม่มีความรัก เราก็คงตายอย่างนั้นสิ
มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ที่มีชีวิตอยู่ได้ด้วยความรัก ตอนแรก ที่ผมได้อ่านข้อความในหนังสือเรื่องไหนสักเรื่องเนี่ยแหละ ผมตั้งคำถามก่อนเลยว่า และความรักแบบที่ว่าเนี่ย มันเป็นความรักแบบไหนเนี่ย ความรักมีตั้งหลายแบบ ถ้าเรามีชีวิตอยู่ได้ด้วยความรักเนี่ย ความรักแบบไหน ที่จำเป็นต้องมี เราถึงจะมีชีวิตอยู่ได้
คุณภาสกรใช่ไหมคะ หมอรอพบคุณอยู่นะคะเชิญในห้องเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ ได้แวะไปเยี่ยมอาการของคนไข้มาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เชิญนั่งก่อนเลยค่ะ ก่อนที่ดิฉันจะแจ้งอาการของคนไข้ ดิฉันคงต้องขออนุญาตให้คนไข้พักรักษาตัวที่นี่อีกสักคืนหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อรอดูอาการให้แน่ใจอีกที แต่ว่าผลการตรวจออกมาค่อนข้างจะแน่ชัดค่ะ แต่ทางเราต้องการจะรอดูผลเพื่อให้แน่ใจอีกทีนะคะ
คู่หมั้นของผมเป็นอะไรครับคุณหมอ
ก่อนที่ดิฉันจะแจ้งอาการ ดิฉันก็มีอีกเรื่องนึงนะคะ ที่อยากจะบอกคุณค่ะ คือนุชนาถคู่หมั้นของคุณ เธอเคยเป็นเพื่อนกับฉันตอนสมัยเรียนมัธยมด้วยกัน
จริงเหรอครับ
จริงสิคะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมก็ควรจะดีใจสินะครับ คุณหมอเป็นเพื่อนกับเธอ คุณหมอต้องช่วยรักษาเธอให้หายได้แน่ๆ
ดิฉันก็อยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าโรคที่นุชนาถเป็น มันเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้นะสิคะ
เดี๋ยวค่ะคุณหมอมีแขกอยู่นะคะ คุณเข้าไปไม่ได้นะคะ
ขอเวลาแค่แป๊บเดียวเองครับ
ไม่ได้จริงๆค่ะ
คุณครับคุณ
คุณคะต้องให้ฉันแจ้งคุณหมอก่อนนะคะ
โอ้โหคุณ
คุณคะเดี๋ยวค่ะ
ปล่อยอย่ามาจับตัวฉันนะ คุณเป็นใคร เข้ามาเอะอะโวยวายอะไรที่นี่ มองหน้าฉันทำไมไม่ทราบ ฉันถามว่าคุณเป็นใคร แล้วจู่ๆก็เดินสุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามาที่ทำไม
ผมเป็นน้องชายของคนไข้ที่ชื่อทิติน่า เธอถูกส่งตัวมาเมื่อ2 วันก่อน อาการเบาหวานกำเริบและมีความดันสูงแทรกซ้อน
อ๋อ นึกออกแล้ว แต่ฉันไม่นัดคุณมาวันนี้ไม่ใช่เหรอคะ
ทราบครับ แต่ที่ผมมาคุณหมอก็
รบกวนนะดิฉันก่อนล่วงหน้าด้วยนะคะ
เดี๋ยวสิครับฟังผมก่อน
แต่คุณนี่ยังไงนะ ก็บอกแล้วไงว่าให้นัดดิฉันก่อนล่วงหน้า
เพราะผมไม่มีที่พึ่งไงครับ คุณเป็นที่พึ่งเดียวของผมนะครับ
คุณจะบ้าเหรอ หมอที่นี่มีอย่างตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมคุณถึงเลือกมาตื้อฉัน
ผมไม่ได้มาตื้อคุณหมอนะครับ ผมแค่อยากจะมาขอคุณหมอช่วยรับเป็นเจ้าของคนไข้พี่สาวผม ผมรู้ครับ ว่าคุณหมอจะบอกว่าที่เนี่ยมีหมอตั้งเยอะตั้งแยะ ทราบครับ แต่หลาย ๆ คนที่ผมรู้จักอ่ะ คุณหมอเป็นคนที่ดีนะครับ แล้วก็ดูแลใส่ใจคนไข้มากที่สุดนะครับ ผมมีพี่สาวคนเดียว เรามีกันรักกันแค่สองคน เธอเป็นครอบครัวที่ผมมี แล้วผมก็อยากให้เราอยู่ด้วยกันมานานนะครับ
สวัสดีค่ะ นี่หมอพันพิไลนะคะ รบกวนช่วยเอาแฟ้มของคนไข้ที่ชื่อทิตินาถมาให้ดิฉันด้วยนะคะ ค่ะ อีก15 นาที รบกวนเอามาให้ที่ห้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พอใจหรือยังคะ
หมายความว่าอะไรครับ
คุณไม่เห็นหรือไงว่าเมื่อกี้ฉันทำอะไร ถ้าพอใจแล้วก็ช่วยออกไปจากห้องได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าฉันอะมีแขกอยู่
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมดีใจที่คุณหมอตัดสินใจช่วยพี่สาวของเขา
คนเป็นหมอปฏิเสธคนไข้ไม่ได้หรอกค่ะ พวกเรามีหน้าที่รักษาเยียวยาให้พวกเขาหายป่วย
เหมือนกับแต่อาการป่วยของคนไข้บางคน ที่รักษาไม่ได้ หมอครับ คู่หมั้นของผมป่วยเป็นโรคอะไรที่รักษาไม่หายครับ
อัลไซเมอร์ค่ะ
We was one bird for the moment in time, and the sing everlasting that you would always be mine. Now you want to be free, yeah, so I'm letting you fly. 'Cause I know in my heart, babe, our love will never die, no.
You always be a part of me. I'm part of you infinitely. Girl, don't you know you can't escape me? Ooh, darling, 'cause you always be my baby. I will linger on. Time getting later, feeling the song. No way you never gonna shake me. Ooh, darling, 'cause you always be my baby.